การปวดตึงบริเวณกล้ามเนื้อสะบักด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ บางทีเนี่ยนั่งทำงานนานๆ นั่งพิมพ์คอมนะคะ หรือว่ายืนขายของลวกก๋วยเตี๋ยวนานๆเนี่ยอาจจะมีอาการปวดอาการตึงได้ วันนี้นะคะเราจะมาทำท่าบริหารให้ดูกัน
อือฮะ
แล้วก็สามารถทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ท่านี้เราจะเรียกว่าท่าโม่แป้งนะคะ เป็นหนึ่งในการบริหารของมณีเวชนะคะ
อืม
เราเริ่มต้นจากการกำมือที่หน้าอกนะคะ คล้ายๆกับยกนิ้วโป้งขึ้นมาสองนิ้ว
กดไลค์กดไลค์ใช่ไหมอ่าเยี่ยมมาก
อ่า กดไลค์กดไลค์หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยืดออกค่ะ แล้วก็เบี่ยงตัวไปทางด้านข้างนะคะ อย่างนี้นะคะ
อ่า
อ่า
หนีบสะบักใช่ไหม
หนีบสะบัก
อ่าโฟกัสที่ร่องนี้
เราจะ อ่า
นี่
เราจะรู้สึกว่าสะบักของเราบีบนะคะ
โอเค
อ่า โอเค อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
อ่า
ท่านี้ช่วยบริหารได้ดีมากเลยค่ะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Kick.